สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปส่งเนี่ยนะ น่าจะเป็นใบพัดเครื่องบินนะ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอ้โห อยู่เจ้าหัวลากนะครับ หัวลากเมืองนอกเหมือนเดิม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบาๆ เพราะว่ามันน่าจะเป็นภารกิจมันเนาะ ใบพัดเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ใบพัดเครื่องบินนะทุกคน ไม่รู้ว่ากี่กิโลไม่รู้ ยาวไปยาวไป ผมน่าจะไกลอยู่ น่าจะใบพัดเครื่องบินนะเนี่ย เส้นทางนี้ยาวไกลครับผม เส้นทางนี้ยาวไกลครับ หัวลากก็นิดเดียวลากของใหญ่ไปเลยเลย ใหญ่เกินลูกพี่ลากของอ่ะ นี่ลากปีกใบพัดเครื่องบินได้ยังไง โอ้ตายตายตาย หายไว้วอด
Exit right.
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา โอ้โหดูดิดูดิ เผลอแป๊บเดียวมันจะ ล้อมจะสะบัดไปเลยนะ เผลอนิดเดียวล้อสะบัด คิดดู ดูดูดู มันเหมือนกับข้างหลังมันหนักมากนะ ข้างหลังมัน หนักแล้วหัวมันลอยอ่ะ หัวลากลอยขึ้นอ่ะ ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปนะคนดู โอ้หัวลากลอยว่ะ ว่าแล้วดูดิ มันหนักหนักจนลอยอ่ะ ไม่ชนก็ไม่ได้เนาะ หัวมันลอยนี่ โอ้โห เราไปส่งที่ไหนอ่ะ อ๋ออีก23 กิโลครับผม อย่าบอกนะไปส่งลงซ่อมสนามบิน แจ๋วเลยนะถ้างั้นนะ ส่งไหนก็ไปวะ ดูนี่ครับท่านผู้ชมภาพสวยงามมาก ค่อยๆขับครับเพราะว่า รอบนี้น่าจะเป็นภารกิจส่งใบพัดเครื่องบินนะ ภารกิจซ่อมครับ โอ้โห ดูท่าไม่น่าถึงง่ายหรอก น่าจะอีกนานนะ ไม่น่าถึงง่ายแล้วกัน ดูครับโรงงานแล้ว
Exit right.
ขวามือน่าจะเป็นโรงงานเรานะ แต่ไม่รู้ว่าโรงงานอะไรนะ เลี้ยวขวาครับ เปิดไฟเลี้ยวก่อน โอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว เห็นไหม มันหนักท้ายไงท่านผู้ชมแล้วหัวมันลอยอะ ถอยเอา ถอยใหม่ เดี๋ยวตั้งหลักใหม่นะ หัวลากมันลอยอะ <laughs> มันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันหนัก เหมือนมันจะไม่ไปไงโอ้โห เร็วสิลูกพี่ เราต้อง เลี้ยวซ้ายไว้ตลอดครับไม่นั้นมันจะหักเข้าขวาเนาะ เพราะท้ายรถมันหนักมากครับปีกเครื่องบินนะเนี่ย ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ ดูดิ โอ้โหค่อยๆไปอ่ะ สุดเกิน งานนี้ พี่มาขนของใหญ่แล้วนี่ เหลืออีก10 กิโลก็ถึงครับผม คลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะระยะทางมันใกล้ เพราะว่า มันเป็นภารกิจนะครับ ถ้าวิ่งส่งของที่ไม่ใช่ภารกิจ ที่เป็นวิ่งหาเงินธรรมดาเราน่าจะได้วิ่งไกลกว่านี้นะ น่าจะ 200-300 กิโลขึ้น เบาๆครับเบาๆแต่มันจบเหซะก่อน เดี๋ยวภารกิจล้มเหลว อีก9 กิโลครับ รอลุ้นอยู่ว่าเราจะได้ไปส่งที่ไหน ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว ชนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมันหนักท้ายว่ะทุกคน มันหนักแล้วหัวมันลอยไง เราก็คิดว่ามันจะไปได้เนาะ
Exit right.
เบาๆครับเบาๆโอ้โห สองข้างทางนี่สวยงามครับ มีแต่ต้นไม้ ออกดอกเบ่งบานแล้ว เดี๋ยวซ้ายก่อน โอ้โหไฟแดงไฟแดง
Turn left.
เดี๋ยวติดไฟแดงไง เฉียวสิลูกพี่เร็ว เฉียวหน่อยเฉียวหน่อย รอเลี้ยวแล้วเนี่ย โอ้ยหักเลี้ยวรอแล้วเนี่ย ไอ้ <laughs> จะรีบไปไหนละคนขับ โอ้โหดูก็สมจริงเลยทุกคน อันนี้พี่ยังปรับกราฟิกยังไม่สุดนะฮะ ปรับได้อีกนะครับ แต่ยังไม่ลองปรับนะครับ อันนี้ปรับ High นะ มี Very High อีกฮะ Very High กราฟิกสูงสุด เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะลองปรับดูนะ ว่ามันจะ กระตุกเยอะไหม ถ้าไม่กระตุกเยอะพี่ก็จะเล่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นว่ะ เอาปีกเครื่องบินมาส่ง ใจเย็นใจเย็นลูกพี่อย่าบีบแตร ถ้าไม่อยากมีเรื่องนะ
Turn right.
ขอเข้าก่อนได้ไหม มันจะเข้าได้ไหมวะเนี่ย ได้หรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูข้างหลัง
You have reached your destination.
โอเคทุกคนครับผม งานนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ดูซิเราจะได้กี่ดาว กดไปเลยบนนะครับ จะได้5ดาวไหม โอ้ได้4ดาวเพราะว่าเราชนนะครับ เราชนครับภารกิจ ถ้ามันเป็นภารกิจแล้วมี รถทางหลวงนำทางหรือนำข้างหลังนะครับ มันจะไม่ให้ชนอะไรเลยนะ ถ้าเราชนแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จอยู่แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมาส่งอะไรดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะฮะติดตามชมคลิปต่อไปสวัสดีครับผม